คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้แอดมินเก่าไม่เชียจะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางเลขของแม่หนองบัวลำภูเด้อครับพี่น้องครับผมครับสำหรับเลขแม่หนองบัวลำภูงวดว่างหันกะเขาเลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับศูนย์กับลงลางครับผมแต่ว่าแม่จับคู่ให้บ่เขาเด้อครับผมแม่ให้หาสองเนาะพี่น้องเนาะครับผม แนวทางตัวเลขกะเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะมีเขาไม่หลุดแต่ว่าก็อยากให้พี่น้อง FC ได้พิจารณาเลขเด่นของแม่ครับผมแอดมินกอมาเชียร์กะพยายามย้ำทุกทุกทุกครั้งครับผมที่อัดคลิปกับแม่ก็คือ สังเกตเลขเด่นแม่ให้ดีครับผมครับเพื่อมีชนกับเซียนที่เก่ามาเชียร์ได้ตามเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็ลองไปจับคู่กันหรือว่าวิ่นกันเบิ่งครับผมครับ สำหรับแนวทางเลขงวดวันที่ 16 ตุลาคมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังแนวทางนำกันเด้อครับผมกับแม่หนองบัวลำภูครับ ก็ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่หนองบัวเด้อครับผมที่ เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับก่อมาเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขเด่นแม่หนองบัวลำภูกันเลยครับ แม่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่หนองบัวครับผม
จ้า จ้า
ครับผม ครับ
โอ้ยบางหันเนี่ยเนาะเก่ามาเชี่ย
ครับแม่
เมียเป็นคนเป็นนิ่นสองแง่งเสีย
ครับ
อัน
ขึ้นเคป
เห็นบออันเลขตั้งรักเมียคันจับมันสิบ่ค่อยพลาดดิ
ครับผม
เอาเลขของเมียไปจับในเลขตั้งรักเมียหกเก้าตรงๆเนาะ
ครับ
โอ้ยสนอกเมียว่า
เลขเด่นเลขตั้งหลักแม่นี่เขาดีดีครับผม ครับ เห็นนั่น
เมียยังว่า มันสิเป็นบุญหลายกว่าลางนะลางนี่ ปีนึงมันบ่ลงพอสองเทียสามเทียซับปี
ครับ
เมียนเป็นนาจับตาอยู่ดิเนาะ แต่ว่าบุญบ่หลาย
<laughs> อันโทรหาเห็นโทรหาพอสำเนียงว่าคล้ายๆกับว่าแม่ ดึงมาบ่หมดคล้ายๆกับว่ามีอยู่แม่นไหมครับผมเพิ่นว่า
แม่ เมียยังบอกพญาเนียงว่า พญาเนียง เราว่าเราเลขของเรามาเก้ากับเจ็ด
ครับ
แกเลยว่าเลขข่อยมาสองกับหกเจ้าสิไปญาติหยังพญาเนียง เลขตั้งหลักข่อยมีเก้ามีศูนย์มีสองมีหก เจ้าใส่เลยเก้าก็ไปใส่เก้าติดสองบ่ได้
ครับ
คือใส่หกหันเมียว่า หกเก้าหันเมียว่า
อืม
เมียว่ากันว่าสองกับติดยังบ่ได้ใส่เจ็ดสองเท่านั้นล่ะเมียว่า
ครับ
นี่เมีย
<laughs> มั่นใจซองกันเนาะแม่เนาะเสียดาย
โอ้ย แม่น
<laughs> เลขเด่นน่ะมาแล้ว
โอ้ยขอโทษนะ FC เอ้ย
ครับ เอา
สร้างความมั่นใจให้ FC คักๆเรากับพังเนาะว่าจะดอก
ครับ
เอา งวดนี้ล่องเบิ่งเนาะเก่ามาเยี่ยเนาะ
ครับแม่เลขเด่นครับผม
แม่จับไปบ่ถือก็เอาไปวิเคราะห์ใส่คนอื่นเอา
ครับผม
แม่ก็ยังมั่นใจว่าสองตัวนี้มาแท้เด้
ครับ
มาแท้สองตัวนี้แม่ก็ยังว่าบุญอีกคือเก่า อันเรียกตั้งหลัก เอาแม่ให้เนาะเรียกตั้งหลักเนาะ
ครับผม
มีเก้ามีศูนย์คือเก่าเลยแล้วก็ห้า กับหก สี่ตัวนี่
9056
แม่น
โอ้ก็บ่ค่อยเปลี่ยนแปลงปานใดเนาะครับผม
คันหก แม่น มันเลขกลุ่มนี้มันสิไปทั้งบนทั้งล่างที่เมียเบ้าให้ตั้งมา เลขห้าตัวนั่น คันเอาล่างมาเฮ็ด จับหกเก้าเห็นบ่
ครับผม
ล่างกัน สมมุติว่ามันออกกัน 7 5เอาห้ามา
ครับผม
5 6 7 8 9ไปสิ้นสุดจุดกลางเก้านั่นเนี่ย มันก็ยังเป็น6
อ๋อ
9เด้ งวดฟาดกันไปกับ7 5นี่มันแจกสิจุงวดอยู่นะ
ครับ
เมียว่า ลองเบิ่งเนาะเลขตั้งหลัก 0965แต่ว่า6
ครับผม 0965
มันไปโดนเลขดับพอใหญ่เนียงเนาะ
แม่นครับผม
ของเพิ่นจะใส่ได้อยู่เมียว่า
<laughs> แม่น ครับ มันก็สิเหลือน้อย
เลขของแม่เฮ็ดได้ แม่ก็ยังว่าบุญคือเก่า
ครับ ครับผม
7กับ1
7กับ1
แม่นแต่ว่า
ครับ
แม่ก็สิเว้าไว้เนาะแม่ก็บ่อยากบอกว่า เลขมาบ่มาดอก ผู้ให้ได้ยินบางอื่นแม่ก็ควรเสียคือกันนั่นนะ
ครับผม
แม่นแม่ขอเดียวหนึ่งเอา คัน FC ว่ามาเจ็ดก็ใส่ แม่ว่าบ่ต้องไปจับหม้องอื่นดอก
ครับผม
จับใส่เลขตั้งหลักเมียสี่ตัว
ครับ
คันจับใส่เลขตั้งหลักเมียสี่ตัวนี่แม่ก็อยากบอกว่า เลขสามตัวมึงครั้งสุดท้ายงวดว่างั้นมันบ่เข้าเมื่อนี้มาเดียวมันบ่เคยพลาดติดต่อกันนี่เก่ามาเชี่ย
ครับผม
งวดว่างั้นมันพลาดมันบ่พลาดติดต่อกันเพราะสองงวดงวดวันนี้มันมา194เนาะ
ครับผม
แม่นเมียยังว่ามันบ่จับกันปรากฏว่าเลขเมียมา1 1ตอนนี้1นี่มัน19บ่ได้ดิแต่เอาไปจับในเลขตั้งหลักสี่ตัว
ครับ
19บ่ได้16บ่ได้เมียไปประมาณ16บ่ได้เลขจุดหนึ่งเมียกับมา0มา1มา6ตรงที่เมียว่ามันมา4มา5มา0เงินว่างั้นมันเลยเข้า50 บัดนี้มันไปจับกันเพราะติดต่อกันดอก
อืม
เมียเลยว่า16กันยัง 10ก็ยาก ใส่ตัวเดียวเลย15เมียว่า
15
คันหนึ่งเมียมา 1551คันเจ็ดมาก็0770เมียให้เท่านี้ล่ะให้
ครับผม
FC จับเอา คันมัก ใส่จับใส่ตัวอื่นก็ได้นะ
ครับผม
คือคันเมียให้จับไปอีกไปก็นี่อีกเมียก็รู้สึกว่าตันจากความคือกัน เมียจับได้จังสี่ล่ะ
ครับ
เมียว่าคันว่าสามตัวก็ใบล่องเบิ่งเนาะมันเลขขยันมาก คันหนึ่งหาเมียก็ว่า915 715แล้วเมียมาเป็นจังซั่นนี่
915 715ครับผม
เมีย มันเป็นเลขขยันมาก915 159อยู่ซั่นนะ
แม่นครับผมตั้งแต่ต้นปีเลย ครับ
แม่น มันเป็นเลขขยันนะน้ำกันนะหาเลขขยันเนาะ
ครับผม
หาเลขขยัน
<laughs>
อ่ะเมียไอ้จังสี่ล่ะเก้ามาเจ้าเอ้ย
ครับผม
จิตใจบ่ปกติควรนี้ดีพ่อก็ยังว่า
ครับผม โอ้เนาะครับผม นะ
ไอ้เอฟซีโชคมันหมานเบิ่งเอาเมียบอกบ่ถือจับบ่ถือแต่จับเอา
ครับ
เมียก็ยังคิดว่ามันมาเที่ยล่ะ เมียว่าหนึ่งกับจิตแต่ว่าเมียห่างว่าฟันหนึ่งหลายกว่าจิตเมียบ่อยากบอกหรอกว่าตัวใดมาบ่มามันก็มีใน
ครับ
นี่ของเมียอยู่คือกันนะ
1 กับ
ผู้ให้กับไปโดนมึงอื่นกับเสียความรู้สึกคือกัน
7 ครับ งวดว่าหันแม่6กับ2เนาะแม่เป็นเน้น2
แม่น
ครับผม
เมียไปเน้นสองเมียบ่เน้นหกคันเมียจับเรียกพ่อสองตู่เกิดแท้ยังวะ
ครับ อันนี้7กับ1นะครับผม
เมียเป็นคนแบบคิดจังสั่นขาดพูดเนี่ย
ครับ เอา
เอานะเจ้าไม่เชื่อ
ครับแม่ลองเบิ่งครับผมงวดนี้
จ้ะ
ครับ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับแม่ลูกก็สิรบกวนแม่น้องบัวสำนีเด้อครับผม
จ้า
ครับแม่ขอบพระคุณแม่ครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับผม
จ้า
สวัสดีครับ
เอาสุขทุกคนทุกคน
ครับแม่ เอาครับพี่น้องครับผม แม่น้องบัวลำพูกะให้เลขมาแล้วเด้อครับผมบ่ว่าเลขเด่นแล้วก็เลขจับคู่เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาครับผมงวดวันที่16ตุลาคมอย่าเผลออย่าพลาดเลขของแม่เด้อครับผมโดยเฉพาะ เลขเด่นของแม่ครับผมประกบคู่กันถ้าแม่บ่ได้จับคู่ให้พี่น้อง FC ก็ลองจับ เบิ่งหมดเลยเด้อครับพี่น้องเนาะครับผมก็เอาเลขพอสำเนียงมาตัดเอาจังซี่ครับผมถ้า เป็นแฟนคลับพอสำเนียงสำหรับเลขดับเนาะพี่น้องเนาะก็มาตัดเลขของแม่เบิ่งครับผมครับท้ายคลิปนี้แอดมินกอมาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินไปนำกันในงวดวันที่16ตุลาคม65สุโขสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ